สวัสดีครับ พบกับผม SnowFayp นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Dragonia Saga นะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับที่ต้องการเติมเงินราคาถูกและคุ้มนะครับ ก็สามารถเติมได้กับทาง P2Win Top Up นะครับ โดยปกติแล้วจากแพ็ค 100 เครดิตนะครับ จะอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับ ตอนนี้ถ้าเติมกับ P2Win ก็เหลือเพียงราคา 3,350 บาทเท่านั้นครับ แล้วก็เราต้องจำข้อมูลตรงนี้ของพี่ๆไว้ด้วยนะครับ เราก็กดเข้ามาที่โปรไฟล์นะครับ ด้านซ้ายบนเนาะแล้วก็ใต้ชื่อเรานะครับจะมีเลข ID อยู่ให้เราคัดลอกเลข ID ข้างล่างตรงนี้นะครับเนาะเข้าไปที่หน้าเว็บของ P2Win Top Up นะครับ ในส่วนของลิงก์ของ P2Win Top Up ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะพี่ๆทุกท่านนะ เราสามารถเอาเลข ID นะครับที่อยู่หน้าโปรไฟล์เรานะครับ ใต้ชื่อเนาะมาใส่ในอันนี้ได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อนะครับได้ทั้งหมด 2 ช่องทางนะครับ โดยที่เราสามารถเติมเครดิตเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ เราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไปหรือเราสามารถกดเติมได้เลยทันทีนะครับกรอก UID ของเรานะครับ เมื่อกี้นะที่เราดูใต้โปรไฟล์นะครับ สั่งซื้อ ทันทีนะครับ จะมียอดแจ้งเตือนว่าเราต้องจ่ายจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อปุ๊บจะขึ้นหน้า จอสแกนให้เลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะ พี่ๆก็สามารถนะครับใช้ mobile banking ของพี่ๆเองนะครับ สามารถสแกน QR หน้าจอของ P2Win Top Up ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเติมเงินพี่ๆนะครับก็สามารถเลือกซื้อหรือว่าใช้จ่ายภายในเกมด้วยเครดิตที่เติมจากทาง P2Win นะครับได้ตามปกติเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่าถูกใจพี่ๆท่านใดก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามทิ้งไว้ให้ช่อง SnowFayp ด้วยจะขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์หลักนะครับอย่าง P2Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัตินะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและมั่นใจว่าเครดิตจะเข้าแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝาก P2Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงทั้งทาง Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage ของ P2Win Top Up นะครับ ไว้ไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
1, 2, 3, 4.